โอ้โห เมื่อคืนนี้ Bitcoin ลงมา 50,000 นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะลงมาถึงเลข 5 นะเพื่อนๆ เป็นเพราะอะไร มีเรื่องอะไรที่เราต้องรู้ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆ จะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ไอเดียกัน รวมถึงมีข่าวของ TON นะครับที่โอ้โหร่วงลงมาหนักเลยในช่วงนี้นะครับ ก็ยังไงคิดว่าแฟนๆ Bitcoin แฟนๆ Ethereum แฟนๆ TON น่าจะได้ประโยชน์กันนะครับในวันนี้นะ โอเค อย่างเช่นเคยนะ ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค กดไลค์กันแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก็เลยเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพรวมตลาดสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแดงกันตามที่เห็นนะครับบิตคอยลงมาต่ำกว่า 60,000 แล้วนะครับ อยู่ที่ 59,400 นะครับ เมื่อวานนี้ลงมา 5.8% ถือว่าลงมาแรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูโดยรวมแล้วก็ถือว่า ตลาดอื่นๆเนี่ยไม่ได้แย่อะไรนะครับ ก็คือนิ่งๆนะตลาดอื่นๆ ถ้าเราดูนะครับดาวโจนส์ S&P NASDAQ ก็คือไม่ได้ไปไหนพูดตามตรงนะครับ แต่ Bitcoin เนี่ยลงค่อนข้างแรงนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าวันนี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลข Nvidia Earning Report ออกมานะครับนะวันที่ 28 ก็คือวันนี้นี่แหละนะครับจะมีอะไรที่ดีๆ หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องรอจับจ้องให้ดีนะครับแต่ที่ใน Bitcoin ก็ลงไปแบบที่เห็น cascade ลงมาเลยเพื่อนๆนะหรือว่าไหลเป็นน้ำตกในตอนนี้นะครับนะซึ่งโอเคละสภาพตลาดโดยรวมนักเทรดก็ feeling น่าจะเป็นมานี้นะครับนะคนที่มาใหม่อาจจะเหงื่อตก แต่ผมว่าคนที่มาใหม่น่าจะไม่มีแล้วนะ ผมว่าน่าจะหายไปเยอะมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ในไลฟ์เนี่ยที่เราให้ได้ดูในเรื่องของยอดวิวต่างๆใน YouTube เนาะในแต่ละเวลาในแต่ละราคาว่าถ้าราคา peak มากๆเนี่ยโอ้โหคนดูเยอะมากๆ ตอนนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลให้เริ่มติดดอยนะครับนะอันนี้เป็นข้อมูลวิวจากทั่วโลกเลยนะ ที่ได้รวบรวมมาให้นะครับนะซึ่ง มันต่ำมากๆแล้วในตอนนี้หรือว่าคนเนี่ยไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับนะซึ่งก็มองว่า newbie นะครับหรือว่ารายใหม่น่าจะไม่ค่อยมีมาแหละ แต่ก็จะเหลือเทรดเดอร์นะครับก็คือมือเก่าต่างๆนะครับนะรวมถึง holder นะครับ holder นี่ผมไม่ค่อยห่วงอะไร เพราะว่า holder ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะชิวๆเหมือนอย่างคลิปวิดีโอนี้นะครับนะแต่เทรดเดอร์อาจจะตกใจสักเล็กน้อยโดยเฉพาะเทรดเดอร์สาย long แต่ถ้าเทรดเดอร์สาย short นี่ยิ้มเลยในตอนนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลกัน นะครับนะว่าทำไมบิตคอยถึงร่วงลงมาพูดตามตรงเราก็พูดยากนะครับนะเพราะว่า ดูในเรื่องของ การเทอะไรต่างๆ หรือว่าข่าวเมาก็ข่าวรัฐบาลเยอรมันรัฐบาลสหรัฐคือมันไม่มีอะไรเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเฮ้ยโอเค ข่าวนี้รัฐบาลสหรัฐเทหรือเปล่า หรือว่าเมาก็เทหรือเปล่าหรือว่า FTX เทอะไรแบบนี้นะฮะมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่คือราคาเนี่ยลงมาแรงเหมือนกันนะครับแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเทตอนนั้นที่ไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรเลย เงียบมากๆ ในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูเนี่ยอะไรที่มัน ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันก็คงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของการใช้เลเวลเลตหรือว่าคนที่เปิด long เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้วก็พอมันลงมาก็เลยได้ล้าง long กันไปเต็มข้อเลยในตอนนี้นะครับนะซึ่งมันเคยเกิดขึ้นแบบนี้เหมือนกันในตั้งแต่ในช่วงวันที่ 28 ตุลานะครับตอนนั้นบิตคอยอยู่ที่ 69,000 นะคนเปิด long เยอะมากๆนะครับอันนี้คือที่กำลังเทรดที่เป็น DeFi นะอย่าง DYDX นะครับ peak แบบนี้ ร่วงเลยเพื่อนๆ Short แบบนี้พัมเลยเพื่อนๆ รอบเนี้ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ อันนี้คือในกระดาน DYDX นะครับ คนแห่ long กันหนักมากๆเลยนะ เป็นแบบ เยอะที่สุดในรอบหลายเดือนเลยอะเพื่อนๆถ้าเราดูนะ มันไม่เคยสูงแบบนี้เลยนะ ไม่เคยสูงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือสูงมากๆนะครับนะ วันที่ 25 มีการ long อย่างหนักนะครับ พอเป็นแบบนั้น เหมือนรายใหญ่เขาจะรู้หรือเปล่าก็คงจะตอบไม่ได้นะครับนะ พอคน long เยอะๆ จัดหนักเลยนะครับนะในตอนนี้นะครับ รวมถึงกระดานเทรดอย่าง Bybit นะครับที่ถือว่าเป็นกระดานเทรดชั้นนำอยู่แล้วนะครับนะก็ได้ดูว่า Bitcoin หายไปกว่า 10,000 Bitcoin ในช่วง 2 ชั่วโมงที่มีการเทนั่นแหละนะครับ ถ้าเราดู ก็คือ กระดานเทรดใหญ่ๆ long กันหนักมากๆนะครับนะ เขาเห็นหรือว่า Market Maker เห็นหรือว่าใครเห็นนักลงทุนนักเทรดโหดๆเห็นหรือเปล่านะฮะก็เลยจัดหนักในตอนนี้นะครับนะร่วงเลยนะครับ รวมถึง Binance ก็เหมือนกัน Binance Future ถ้าเราดูนะครับนะก็เลยดูว่า 10%สำหรับ position ที่ long เนี่ยหายวับไปกับตาในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ถ้าเราดูตูม หายวับเลยนะครับนะหรือว่าคนที่เปิดโดน liquidate ไปนั่นแหละ ในตอนนี้นะครับนะหรือว่าช่วงเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะครับ แต่ถ้าเราดูเรื่องดีกันบ้างแล้วกันนะครับนะในกรณีที่ มันเกิดการ ล้าง long ขนาดนี้นะครับรวมถึงล้าง short ด้วยนะล้าง long ขนาดนี้นะครับนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ Open Interest drop ลงมาหนักๆมากๆแบบนี้ drop ลงมาหนักๆมากๆแบบนี้ drop มาขนาดนี้ ราคาด้านบนคือหลุมเลยนะ ราคาด้านบนคือหลุมเลยนะครับนะ หลุมหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าหลุมเนี่ยก็กำลังจะเป็น อารมณ์แบบ inverted head and shoulder หรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันนะครับ แต่คือเวลาที่ Open Interest drop ลงมาขนาดนี้หรือว่าคนโดนไปซะเละขนาดนี้มันมักจะเป็นจุดที่จบแล้วนะครับนะหรือว่าพอรายย่อยออกไปหมดแล้ว หรือว่าปิดสัญญาไปเยอะแล้ว ค่อยขึ้นได้แล้วกัน ประมาณแบบถ้ามันจะขึ้นอ่ะมันไม่อยากจะให้คนมีสัญญาเยอะๆประมาณนั้นพูดง่ายๆ ล้างก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับ ซึ่งมันฟังดูโหดร้ายนะครับ แต่ตลาดทุนมันก็โหดร้ายอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าจะมาให้เงินเราง่ายๆอยู่แล้วนะครับอย่างไรก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยแล้วกันในช่วงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลอีกหนึ่งเหตุผลแล้วกันนะครับที่ทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงลงมาก็คือ ETH แล้วก็ TON นะครับที่มีการโดน liquidate ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราดูเนาะเมื่อวานนี้นะครับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนโดน liquidate ไป 60,000 กว่าเทรดเดอร์นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูนะครับมูลค่าโดยรวมที่หายไปประมาณสัก144 ล้านเหรียญนะครับ 5-6 พันล้านบาทประมาณนั้นนะก็ถือว่า 144 ล้านเนี่ย ปาเข้าไปเป็นสาย long เนี่ย127 ล้านนะครับนะคือ long เยอะมากเนาะแล้วก็เป็น Ethereum เนี่ย46 ล้านแล้วนะเยอะมากๆนะครับไม่รู้ว่าคนไปซัดอะไร Ethereum ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในตอนนี้นะครับแต่ถ้าเป็น Toncoin จริงๆไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับนะแต่คือ Toncoin เนี่ยมี ปัญหาในเรื่องของการที่ทาง CEO Telegram คุณพาเวลดูรอฟโดนจับที่ทางฝรั่งเศส ก็อาจจะส่งผลในเรื่องของสภาวะจิตใจสภาวะตลาดละกันในตอนนี้นะครับรวมถึง Toncoin ล่าสุดนะฮะเมื่อวานนี้นะครับนะหรือว่าในช่วงแบบ ค่ำคืนเมื่อคืนนี้นะครับเอาแบบนั้นละกันนะครับก็ถือว่า Network ล่มเพื่อนๆอารมณ์เหมือน Solana ที่ network ล่ม หยุดการ produce block ออกมานะครับนะก็ล่มไป 4 ชั่วโมงนะครับนะสำหรับ TON บล็อกเชนนะครับนะก็ เลยได้ส่งผลให้หลายๆคนกังวลหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูราคา TON เนี่ยก็ ลงมาเยอะเหมือนกันนะ 2.9% ในวันนี้นะครับนะแล้วก็ตั้งแต่ในช่วงที่ทาง CEO Telegram โดนจับเนี่ยก็ลงมาแล้วกว่า 23%นะครับนะก็ถือว่าลงมาหนักใช้ได้เลยในตอนนี้นะครับ ใครที่รอช้อนอยู่ ยังจะกล้าช้อนอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ที่เนี่ยตอนนี้เริ่ม หลุดนะครับนะหรือว่าเริ่มหลุด Head and Shoulder ตรงนี้แล้วนะครับ อารมณ์เหมือนเริ่มจะเอาไม่อยู่นะครับในขณะนี้ก็ระวังกันด้วยแล้วกันว่ามันจะหลุดลงมาหรือเปล่านะครับนะอ่ะนี่ก็เรามาระวังกันเอาไว้ด้วยสำหรับแฟนๆ TON Coin นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่า TON ก็น่าจะกลับมาได้นะคือโอเคแหละมันเป็นเหมือนแบบ stress test เนาะหรือว่าเป็นการ test แบบมีการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับไม่รู้เป็นการใช้งานแบบ บอทอะไรเหมือนอย่างที่ Solana โดนโจมตีอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับนะก็ยังไงเดี๋ยวรอการแถลงจากทาง TON อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะแต่ก็ถือว่าตอนนี้เขาก็พยายามแก้ไขอยู่นะครับนะในตอนนี้นะครับในเรื่องของการผลิตบล็อกออกมานะครับก็ถือว่าโหดจริงๆนะครับในช่วงนี้สำหรับ TON Coin เรียกได้ว่ามีทั้ง CEO Telegram โดนจับ รวมถึง Network ก็ดูเหมือนว่าจะโดนโจมตี หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของ การ ผลิตบล็อกออกมานะครับนะก็ มันธุรกรรมเนี่ยมันปาเข้าไป 10 ล้านธุรกรรมอ่ะเพื่อนๆนะมันก็เลยแบบ มีอาการเหมือนกันนะครับแต่ผมว่า Solana น่าจะยิ้มเลยนะครับเพราะว่า Solana ผ่านไอ้เรื่องพวกนี้มาแล้วนะครับ Solana นี่คือล่มกันไปหลายรอบจนหลังๆมานี้ การใช้งานมีมหนักมากๆ เยอะมากๆกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ ไม่ล่มแล้วฮะอะไรที่ฆ่าไม่ตาย ก็ทำให้แข็งแกร่งเหมือนอย่าง Solana ล่มมารู้สึก 7-8 รอบนะ comeback กลับมาได้ ตอนนี้เทรดมีมเยอะแยะหนักมากมายเยอะที่สุดของโลกแล้วนะครับ ไม่ล่มนะครับนะ ก็ถ้า TON Coin จะเดินทางในแนวนั้นหรือว่า กลับมาได้ผมว่าก็จะแข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละ แต่ก็โอเคแหละการที่มัน dip ลงมาในตอนนี้ ถ้าเรามองว่า TON Coin มันจะกลับมาได้ก็อาจจะเป็นโอกาสหรือเปล่าก็ต้องจับจ้องให้ดีนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับวันที่ 28 เนี่ยเป็นวันที่มีดวงดาว 6 ดวงนะครับนะอยู่line up เรียงสวยๆ แบบนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นลางที่ดีหรือเปล่านะครับอันนี้เขาพูดถึง NVIDIA นะว่าอาจจะมีผลประกอบการที่ดีแล้วกันนะครับนะซึ่งถ้าผลประกอบการที่ดีอาจจะส่งผลที่ดีต่อตลาดด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นแสดงว่าการล้าง long สำหรับเมื่อคืนนี้ก็คือได้ผลเรียบร้อยนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าถ้า NVIDIA มันพัมผมไม่รู้นะถ้า NVIDIA มันพัมแรงๆหรือว่าผลประกอบการดีเนี่ยแสดงว่าคนที่โดน ปิด position ออกไปก็คือจะอดหรือว่าเป็นไปตามสูตรเรียกได้ว่าผล เรียกได้ว่ากำลังจะมีสิ่งอะไรดีๆออกมาเนี่ยก่อนที่จะ ออกมาเนี่ยต้องทำให้คน ปิดไปก่อนนะครับนะแล้วค่อยมานะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับและหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดฟิวเจอร์อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะฮะตอนนี้ดีลจากทาง OKX นะครับสามารถลดค่าธรรมเนียมในการเทรดในทุกๆไม้ได้ถึง 20%เลยนะจะได้ประหยัด ค่าธรรมเนียมค่า fee กันไปได้นั่นเองนะครับในทุกๆไม้นะครับรวมถึงสามารถที่จะเข้าไปรับในเรื่องของเนื้อหาพิเศษต่างๆกราฟพิเศษต่างๆรวมถึงไลฟ์ย้อนหลังแล้วก็เครื่องมือในการเทรดต่างๆกันได้เลยนะครับอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็สามารถเข้าไปคำนวณในการเทรดต่างๆเราจะได้ไม่ oversize กันนั่นเองนะครับนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาต่างๆพิเศษนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนะใน Discord นะครับจะมีในเรื่องของตัวกราฟต่างๆใส่เอาไว้ให้นะครับก็สามารถได้เข้ามาแจ้งเลข UID ตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูเนื้อหาต่างๆกันได้ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนั่นเองนะครับรวมถึงทาง OKX ก็มี Proof of Reserve เช็คเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับนะอัปเดตล่าสุดก็คือเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับนะก็ยังไงเข้าไปดูกันได้จะได้อุ่นใจสบายใจกันได้นะครับแต่ก็ที่นี้ฉะนั้นสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการเทรดฟิวเจอร์เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ผมว่าอยู่กับ spot จะปลอดภัยกว่านะครับแต่ถ้าใครเป็นสายเทรดอยู่แล้วก็ลองศึกษาดูกันละกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแต่ถ้าใครเป็นสายออมสายถือระยะยาวผมมองว่าควรศึกษา Hardware Wallet กันเอาไว้ดีกว่านะครับนะเพราะว่าอันนี้เอาไว้แค่เทรดอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าใครจะเก็บยาวๆเป็นหลายปี 5 ปีศึกษา Hardware Wallet เนาะซึ่ง Hardware Wallet ก็มีใส่เอาไว้อยู่แล้วในลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ไปศึกษาวิธีการใช้งานกันได้นะครับสำหรับ Hardware Wallet ผมใช้ตัว One Key อยู่นะเป็นหน้าจอ Touch ได้หล่อแล้วก็ดีมากเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะผ่านพ้น การแดงเดือดในช่วงนี้ไปให้ได้แล้วกันนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ